วันนี้เรามาติดเกาะอยู่กลางทะเลโหดนะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะ เรามาหาสร้างเกาะให้ใหญ่โตกันดีกว่านะครับ Let's go วู้ฮู้ ชาเด็กน้อย ฉันก็อยู่ตรงไหล่แกนะ เดี๋ยวเราจะเล่นไปด้วยกันนะเด็กน้อย เดี๋ยวเลยครับสตีฟมาถึงปุ๊บเราต้องสร้างสะพานก่อนเลยไง ฟุบสะพานแล้ว นี่อัปเกรดฟรีด้วย นี่มีพื้นที่ใหญ่โตมโหฬารเริ่มทำงานฟรีละเฮ้ย เหมือนเราจะสร้างสิ่งต่างๆไปด้วยนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ มีผลิตภัณฑ์ของเราด้วยเป็นแบรนด์ของเราเอง ใช่แล้ว แล้วเงินเราเริ่มหมดแล้วไง เหมือนจะเป็นสับปะรดนะครับ อุ้ยเหมือนเป็นไอเนี้ยอะไรอ่ะ ผลผลิตทางการเกษตรอ่ะ ใช่เด็กน้อยสุดยอดไปเลย แล้วเราก็จะมาเก็บเงินตรงนี้นะ ใช่แล้วครับ นี่เก็บเงินตรงนี้เลยแบบนี้ครับ แล้วก็มาสร้างต่อครับ ให้มันใหญ่โตแล้วเราก็จะกระจายพื้นที่ ให้มันใหญ่โตมโหฬารไปเลยว้าว อัปเกรดเทอ๋อ แพ เทพที่ไหนมั่วละ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เงินได้เร็วมากทุกคน เงินได้อย่างเร็วฟึบสร้างพื้นตรงนี้ครับ เหมือนตรงนี้จะเป็นผนังเหรอ ผนังก็ดูหน่อย อุ้ยอย่างสวยของจริง ฟึบหน้าต่างแต่เงินยังไม่พอดิแต่ว่ามีให้เราเก็บเรื่อยๆ ใช่ว่าเด็กน้อย ฉันว่าเราควรจะรอเงินให้ได้สักเป็นแสนดีกว่า แล้วเรามาสร้างทีเดียวเพื่อความเพลิดเพลินในการดู เดี๋ยวเลยครับนั่นเราไปรอเงินให้ได้สักประมาณ100,000ดีกว่าทุกคน ไปกันเลย let's go วู้ฮู้ฟิวและตอนนี้เราเก็บเงินได้100,000แล้วเรามาสร้างกันดีกว่านะครับ มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง สร้างพรมก่อนอันดับแรก พรมหน้าต่างเฮ้ย เอาเรื่องแล้วก็มาสร้างตรงนี้ต่อ ฉันว่ามันเป็นท่าเรือนะเด็กน้อย ได้เลยมีท่าเรือด้วย มีฉลามด้วยนะครับทุกคน โอ้โห น่ากลัวจริง ใช่แล้วล่ะ เราต้องสร้างด้วย นี่แท่นจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วย โอ้โห อยู่กลางทะเลยังโหด ใช่ละครับ เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ เป็นเจ็ตสกี ฟรีซะด้วย เอาเรื่อง เรามีเจ็ตสกีฟรีทุกคนดูดิ สามารถขี่มาสำรวจเกาะได้ด้วย เริ่มการแข่งขันคืออะไรอะ หุ้ย อุ้ยแข่งเข้าเส้นชัยไงทุกคน ใช่เด็กน้อยสุดยอดไปเลย ใช่ละครับอย่างเจ๋งดูดิทุกคนอย่างโหด อุ้ยเอาเรื่องครับเราขับต่ออู้ด้วยความเร็วแรงจังหวะนี้อู้สิ้นสุดแล้วฟูสุดยอดไปเลยเรากลับมาจุดเริ่มต้นดีกว่า เพราะเราจะต้องมาสร้างของต่างๆแล้ว นี่สร้างเมืองในฝันเราดีกว่าทางทะเล กลางทะเลอันกว้างใหญ่ไงทุกคนมีเราคนเดียว ใช่เด็กน้อยฉันอีกคนหนึ่งใช่ละครับโซฟาด้วยโคมไฟเลยอย่างสวย เตาผิงไหมเตาผิงเลย นี่พืชอ๋อมีต้นไม้ซะด้วยภาพวาดอุ้ยโมนาลีบอกใช่แล้วเด็กน้อยมีเสือด้วยเหมือนแมวเลยเนี่ยใช่แล้วล่ะมีประตูด้วย ใช่ละครับอย่างสวยมีน้ำพุด้วย เฮ้ยเอาเรื่องมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยอย่างโหด แล้วเหมือนเราจะต้องมาสร้างนี่ไงผลิตภัณฑ์เรา นี่สินค้าโอท็อปนะทุกคนสุดยอดไปเลย ใช่ไหมเด็กน้อยภูมิปัญญาไทยใช่แล้วครับนี่มีสับปะรดมีอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยผลไม้ต่างแดนโอ้โหยังโหด ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยเรามีแหล่งผลิตเราอยู่กลางทะเลใช่แล้วครับนี่เลยแต่ว่ามีบวกสวนต่างๆสวนเราอยู่ประมาณหลายที่ในเมืองไทยใช่แล้วล่ะแต่ส่งมาผลิตที่นี่ไงใช่แล้วส่งมาผลิตกลางทะเลเลยแล้วก็ทุกคนอาจจะงงว่าเราแบบเอาผลผลิตมาจากไหนอะไรเงี้ยเราไปรับมาจากสวนไงเอาเฮลิคอปเตอร์ไปรับมาแล้วก็มา ขยายต่อที่กลางทะเลอย่างโหด ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปนะเนี่ย ใช่ละครับเหมือนจะให้สร้างตรงนี้ต่อมาดูกันว่าสร้างอะไรนะ ฟึบหยดห้า หยดห้านี่เหมือนจะเป็นเครื่องจักรนะ โหเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ100,000เราสร้างได้แค่แป๊บเดียวเองนะเนี่ย ใช่แล้วเหลือตังค์อยู่35,000แล้วอะทุกคนดูจากซ้ายนะครับ สร้างพื้นก่อนเลยมา ประตู โอ้โหประตูอย่างแพง ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยดัมเบลหุ้ยตรงนี้เป็นที่ออกกำลังกายทุกคนโอ้โหยังโหด มีที่ออกกำลังกายด้วยดูนี่เป็นไงล่ะไงล่ะออกกำลังกายหน่อย คนเราต้องรักสุขภาพใช่แล้วล่ะเราต้องรักสุขภาพนะ ใช่แล้วนี่เราจะทำแต่งานไม่ได้เราต้องรักษาสุขภาพด้วยขยันออกกำลังกายให้เหงื่อออกทำขุมขนไงทุกคนดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจนจนน้ำล้นออกทางตา จบละอย่างคม ใช่เด็กน้อยสุดยอดไปเลยใช่ละครับเรามาเก็บเงินกันได้50,000แล้วแป๊บเดียวเอง ใช่แล้วล่ะยิ่งเราเล่นนานเท่าไหร่ยิ่ง เงินยิ่งได้เยอะขึ้นเท่านั้น ใช่ละครับดีสุดอย่างเจ๋งต่อไปสร้างอะไรครับ ฟืบต้องมาดูกันว่าจะสร้างอะไรต่อนะ นี่เลยอ่างน้ำร้อน เฮ้ยเอาเรื่องนี่มีน้ำร้อนด้วยเป็นไงล่ะไม่อาบน้ำทะเลซะด้วยเราอาบน้ำร้อน ใช่แล้วล่ะเรามันคนรักสุขภาพนะ ใช่ละครับนี่เลย สุขภาพนี้เพื่อเธอ ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยหยดเจ็ด หยดเจ็ดเป็นเงินไม่พอดิเท่าไหร่อ่ะ21,000โอ้โห แพงจังอะ แพงมาก ปุ๊บแต่เราก็เก็บได้พอดี มาหยด7เลยหยด7โอ้โหเป็นสายพานลำเลียงนี่ไงเราแปรรูปแล้วเห็นป่ะทุกคนดูดิ เนี่ยแปรรูปแล้วจาก ตรงนู้นมันเป็นพวกสับปะรดพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม มีเนื้อสัตว์แล้วตอนนี้มีเนื้อสัตว์มาแปรรูปแล้ว แล้วก็เป็นอาหารต่างๆไงเนี่ยแล้วก็ไปตามสายพานแล้วก็ส่งไปขายเดี๋ยวจะมีเรือยอชต์นะครับทุกคนมารับสิ่งของพวกนี้ไปแล้วก็มาขาย เรือยอชต์เลยเหรอเด็กน้อยใช่แล้ว เรือยอชต์มารับของพวกนี้ไปแล้วก็มาขายครับ อัปเดตแพ อ๋อช่วยเพิ่มพื้นที่ทำให้เรา นี่ทำให้เราขยายพื้นที่ไปได้ไกลเลย ตอนนี้ตังค์เริ่มไม่พอและผนัง เหมือนจะเป็น ที่ให้อยู่อาศัยแบบ สวยๆงามๆ ใช่แล้วล่ะแล้วก็มีแหล่งผลิตภัณฑ์ ใช่แล้วสุดยอดไปเลย ฟืบมาเราเริ่มมาดูตรงนี้กันดีกว่า ปุ๊บผนังแล้ว มีผนังอีกแล้ว ผนังหน้าต่าง แล้วก็ นี่จะเหมือนจะเป็นห้องครัวนะครับ ใช่แล้วล่ะคงจะเป็นห้องครัวแน่นอน นี่เราตกแต่งห้องครัวก่อนเลยจังหวะนี้มีห้องครัวด้วย สุดยอดอัปเกรดแพขยายขึ้นไปอีกดูตอนนี้เราโอ้โหดูดิพื้นที่เราเริ่มกว้างใหญ่ขึ้นแล้ว ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยใช่แล้วนี่อย่างเจ๋ง 23,000 แล้ว เคาน์เตอร์ครัว อุ้ย หรือว่าที่นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เหมือนกันนะเนี่ยเผื่อคนมาดูธุรกิจเราไง จะได้ร่วมลงทุนกับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีที่ห้องครัวเอาไว้ทำอาหารให้พวกเขากินกันอะไรแบบนี้ไง ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยใช่แล้วนี่เลย ทำอาหารให้กินเลยมีตู้แช่แข็งด้วย นี่มีเพดานมีหลังคาด้วยดูดิ โอ้โหมีไฟอย่างสวยเราไปอัปเกรดแพกันดีกว่าหุ้ยมีต้นมะพร้าวอยู่บนแพเราได้ไงอะเนี่ยสุดยอดไปเลย อย่างแจ๋วนี่เลยครับโต๊ะบาร์หุ้ยมีบาร์ด้วย นี่เผื่อมีคนมานะครับนั่งกินแบบนั่งกินโอวัลตินอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยนะครับนั่งกินโอวัลตินเลยโอวัลตินแล้วก็น้ำเงาะน้ำองุ่นน้ำอะไรพวกเนี้ย เผื่อแบบคุยธุรกิจกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วล่ะมีวิวด้วยใช่แล้วมีปลาฉลามด้วยอยู่รอบๆแพเราแต่ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนแล้วในไงเจอละนู่นตรงนู้นเลย ปุ๊บผนังยาว พรม โต๊ะ คุณมีโน้ตบุ๊กด้วยดูดิเอาไว้เล่น Roblox นะเนี่ยใช่แล้วล่ะเอาไว้ดูช่องพี่ปาโอ DOZYSLEEPY ใช่แล้วครับมีโซฟาให้นั่งด้วยอย่างแจ๋ว สุดยอดไปเลยโอ้โหเราเก็บเงินได้รัวๆเนี่ยเงินเพิ่มขึ้นอย่างเร็วอ่ะตอนนี้เงินมี 40,000 ละแป๊บเดียวเองยิ่งเราสร้างผลผลิตได้มากขึ้นเท่าไหร่เงินก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะ สุดยอดไปเลยตรงนี้มีหน้าต่าง นี่หน้าต่างอีกแล้ว พูดเป็นห้องอีกแล้วเนี่ยห้องนี้เป็นห้องบาร์นะครับ นี่เลยเป็นห้องแบบเอาไว้กินโอวัลตินอะไรเงี้ย พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอุ้ย มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำซะด้วยเอาเรื่อง ไว้ดูความเพลิดเพลินในใจนะครับตกปลาอยู่ข้างล่างนะครับตกปลาข้างนอกแพแล้วก็มาจับใส่ใน บนแพนะครับเพื่อให้คนนั่งดูกันสวยงาม 20,000 เลยเป็นไงล่ะ เอาปลาก่อนเลย ปลานี่ดูดิมีปลาแล้วอุ้ยปลาวาฬซะด้วยไงใช่แล้วล่ะปลาวาฬจิ๋วเนี่ยใช่แล้วครับอย่างเจ๋ง ฟุบมีหินเอื้อนี่หินตกแต่ง นี่มีเก้าอี้ให้มอง มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนั่งมองแบบนั่งมองตู้ปลาอะไรเงี้ยสุดยอดไปเลยมีตู้ปลาสวยๆงามๆ ฟุบ หรือว่าเราจะรอตังค์ดีเฮ้ยเรามีเฮลิคอปเตอร์นี่หว่ายังไม่ได้ลองขี่เฮลิคอปเตอร์เลย มาลองดูก่อนดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงนะครับมีลานจอดแต่ยังไม่มีเฮลิคอปเตอร์เลย อันนี้เป็นสีแบบอย่างนี้เราจะขับได้ไหมเนี่ย คงไม่ได้นะเนี่ย ใช่แล้วล่ะโอ้แย่ละ เดี๋ยวกันนะเรามาสร้างตรงนี้ก่อน ตรงนี้เหมือนจะเป็นอะไรบางอย่าง นี่เก้าอี้โอ้เก้าอี้อีกแล้ว ก็เป็นห้องครัวนะครับตรงนี้ นี่เลยโต๊ะครัว ฟืบนี่เอาไว้นั่งกินข้าวกันอะไรอย่างนี้เผื่อญาติมาจากที่ไกลๆไง เราก็จะได้มานั่งตรงนี้มีมานั่งโทรทัศน์ โอ้ 4K TV OLED เฮ้ย 4K ซะด้วยไง ตังค์ไม่พอแล้วเวลาตังค์ไม่พอดิ เอาไปเก็บตังค์ก่อน โอ้ตังค์เราแป๊บเดียว 60,000 แล้วจากเราเก็บแป๊บๆเราใช้หมดแล้วเราก็มาเก็บใหม่ใช้หมดแล้วเราก็มาเก็บใหม่อย่างเงี้ยตังค์เราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ สุดยอดไปเลย ฟืบสีผนัง สีผนังสามารถเปลี่ยนได้ด้วยอ่ะ ใช่แล้วล่ะหรือว่าเราจะลองเปลี่ยนสีผนังดูทุกคน นี้เรามีทีวี 4K แล้วเปิดทีวี เปิด โอ้รูปแมวโถเอ้ย ใช่แล้วล่ะเรามันทาสแมวนะ ใช่แล้วครับนี่ตู้ปลาอีกแล้ว แล้วก็เลี้ยงปลาปลาโชปลาวาฬตัวเล็ก ปลาวาฬแคระ ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยนะเนี่ยนี่เดี๋ยวเรามาเก็บเงินกันสร้างให้มันใหญ่โตไปเลยให้มันสวยๆงามๆเยอะๆ คนจะได้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับแพเรา สุดยอดไปเลยดูดิ อย่างเจ๋งอะ ดูดิเริ่มใหญ่โตขึ้นแล้วโซนนู้นเป็น โซนตรงที่เมาส์เราชี้นี่คือโซนแบบ โซนผลิตภัณฑ์เราอะไรเงี้ยสินค้าแปรรูป โซนนี้เป็นโซน ห้องครัวข้างหน้านี้เป็นโซนห้องครัว แล้วตรงนี้เป็นโซนบาร์นะครับที่เราอยู่ตอนนี้ นี่เลยสร้างพรมก่อนโซนบาร์ เก้าอี้ โต๊ะ หน้าต่างโอเคชั้นวาง L เฮ้ยสวยมาก มีทีวีด้วยตรงนี้เป็นเหมือนห้องนั่งเล่นเลยอ่ะ อาจจะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับทุกคน สุดยอดไปเลยนี่เดี๋ยวเรามาเก็บเงินกันฟึบ เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินได้60,000แล้วอะยิ่งเราสร้างผลิตภัณฑ์เยอะเท่าไหร่เงินเรายิ่งมากขึ้นเท่านั้น อย่างโหด ดีนะเนี่ยที่เราแบบ ธุรกิจ passive income ไงทุกคน คือแบบหาเงินได้ในตอนที่เราหลับอะไรเงี้ยหุ้ย อะไรอะฟินิกไม่ใช่ฟินิกไอ้โง่โซนิก สุดยอดไปเลยมีโซนิกด้วย มีหุ่นรูปปั้นด้วยอย่างเจ๋ง แต่ว่าเงินเราแบบมันน้อยเกินไปอะ ดูดิ หรือว่าเราจะต้องขยับขยายแล้ว แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะเพราะเงินเรายังไม่พอไงตอนนี้ นี่โซฟาก่อนเลยแล้วตกแต่งภายในก่อนตอนนี้ นี่เก็บภายในไปก่อน เหมือนจะต้องขยายแล้วตอนนี้ นี่เขามีลูกศรบอกนะครับเล่นง่ายๆนะครับ นี่ขยับขยายอัปเกรด7หยด8นี่เลยเพื่อผลิตภัณฑ์เรานะครับเนี่ยดูดิ โซนโรงงานเราตรงเนี้ย สินค้าแปรรูปไง โอ้ยังสวย เอาเรื่อง สุดยอดไปเลยอัจฉริยะ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเรามันอัจฉริยภาพนะ ใช่ละครับนี่ สุดยอดไปเลย ต่อไปสร้างอะไรครับ ต่อไปเป็น บันไดหุ้ยมีชั้น2เอาเรื่องมีชั้น2ด้วย เดี๋ยวเราดูกันว่า ชั้น2จะเป็นยังไงนะครับมา ต้องสวยๆแน่นอนดูจากทรงแล้ว ปุ๊บนี่มีชั้น2แล้วดูดิ อุ้ยแพเราก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยสุดยอดไปเลย ปุ๊บโคมไฟตังไม่พอเวลา ปุ๊บมาเก็บตังก่อน วิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างนี้แหละเราเก็บตังไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างทีละนิดทีละนิดนะครับ ใช่ว่าเด็กน้อยสุดยอดไปเลยใช่แล้วหมาโคมไฟฟืบนี่เดี๋ยวเราลองเงินให้ได้สักประมาณเท่าไหร่ดีสตีฟ สักประมาณ500,000ดีกว่าเด็กน้อยเดี๋ยวเลยครับเราจะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะเด็กน้อยได้เลยครับเราลองเงินให้ได้100,000กัน500,000เองอ๋อได้เลยครับจัดไป let's go และตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ600,000แล้วเต็มตัวเลยหยด8ครับจังหวะนี้แล้วก็ต่อไปเป็นอะไรครับผมขอดูหน่อย ฟืบเหมือนจะเป็นชั้น2แล้วตอนนี้โอ้โห25,000เป็นพื้นทำชั้น2แล้วทุกคนดูดิ แสดงว่าเรานอนชั้น2มีห้องนอนอยู่ชั้น2อะอย่างเจ๋งอะ มีพรมด้วยผนังเลยเราต้องกั้นห้องก่อนนะครับแล้วก็หน้าต่าง37,000โอ้โหอย่างแพงแป๊บเดียวเราตังเราเหลือ300,000แล้วโอ้โห เราสาเก็บเงินได้ตั้ง600,000แป๊บเดียวเองเงินจะหมดแล้วอะ ใช่แล้วล่ะเราต้องมาขยายการผลิตนะเด็กน้อยเพื่อให้ภารกิจเราแล้วก็ธุรกิจเราดำเนินต่อไปได้เพื่อให้เงินมาจุนเจือครอบครัว ได้เลยครับตัวเลยมาต่อไปเป็นสร้างอะไรครับ ต่อไปเป็น ชื่อผนังอีกแล้วโอ้โห90,000อย่างแพงพรมโอ้โห ตัวนี้เป็น100,000หน้าต่างโอ้โหนี่เป็นห้องนอนเรานะครับทุกคนใช่ว่าเราพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะเด็กน้อยเอาไว้เรามาเล่นกันคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวเลยครับตอนนี้โรงงานเรากำลังไปได้สวยเลยล่ะทุกคน โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้และชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟีวูฮูไปสร้างกันแล้วเจอกันครับวูฮู